First, sticky rice. อ่ะโอเค sticky rice
ครับเชิญเลย
and
เพาะ
egg and
ตลอดปี
<laughs> egg and yeah, you can try, it's very good. Egg and
มาถึงหมู่5ครับครบ5หมู่ได้วันนี้คู่ที่5แล้ว
ตอนนี้กรรมการ
แล้วก็อีกหนึ่งโรงเรียนคือ
โรงเรียนบ้านหนองหอยพันนะคะป้าเข็งไผ่ยาวนะคะ
ชื่อยาวนะครับชื่อยาว
ค่ะชื่อยาวสามหมู่รวมกัน
เป็นผลงานของเด็กๆนะครับร่วมกับคณะคุณครู
ใช่ค่ะ
เชื่อ
ครูเก๋ครับครูเก๋นำทีมนะครับวันนี้ของบ้านโมอาหารแซ่บวันนี้มี4เมนูมีอะไรบ้างน้อง
ใช่ค่ะ มีแล้วก็มีต้มไก่บ้านอาหารประกอบเมนูหลักแล้วก็ที่ขาดไม่ได้
บังคับ
ข้าวจี่นะคะทุกหมู่บ้านนะคะจะต้องมี
ข้าวจี่ ครับข้าวจี่
ได้พาเข้าว่างั้นเถอะ
ใช่
มีข้าวหลาม
น้องหญิง ต้มไก่นี้จะมีใบชนิดหนึ่งที่เป็นใบที่ ค่อนข้างที่จะ
เพิ่มรสชาติ
ท่านประธานชิมให้ดูหน่อยคืออะไร
ธรรมชาตินะครับเป็นใบ
เพิ่ม
คะ
เพิ่มรสชาติของ
รสชาติ
อันนี้ขนมอะไรอุ้ยอู
ลิ้นก็คือใบนะครับ ใบกัน
เอาเหร้อ
หรือผักอีตูป่า
กันกัน
ชื่ออะไรขนมช่อผกากรอง
ผักอีตูป่าครับ ครับไปเป็นแฉกๆใบประเภทนี้กินแล้วมีความสุขยิ้มอร่อยนะครับ
อุ้ยถูกด้วยนะคะ จัดทำโดยนางสาวเกษรินพิมพ์คำ
เอามันดีนะอารมณ์ดี
มันดี
ปั้ง
ไม่ทะเลาะกัน
อร่อยมาก
ก็ประมาณนั้นนะครับ
ค่ะ สำหรับเกณฑ์การให้คะแนนนะคะ
ครับผม
คือรสชาติอาหารนะคะ 10 คะแนน
ท่านอาจารย์ลองชิมได้ไหมคะ
ระดับหนึ่งเนาะ
ขอชิมหน่อย
ค่ะความสวยงามในการประดับตกแต่งอาหาร10 คะแนน
อันนี้คืออะไร
แล้วก็การนำเสนออาหารอีก10คะแนน
ถูกต้องแล้ว
บางคนบอกนำเสนอจังได
อันนี้ทำมาจาก
ให้จังไดเนาะ
ไส้เผือกกวนอันนี้แล้วก็เป็นฟักทองหรือเปล่าคะ
ต้องหาคนที่มีฝีปาก ในการตอบคำถามของคณะกรรมการ
ในการเล่าสตอ
อ๋อแป้ง
เล่า
รี่
เค้ก
เรื่องราวว่า
อ๋อจับกีบ
เราทำยังไงปลาช่อนตัวนี้
เป็นไงอร่อย
ไปจับอยู่ใส
จับอยู่ใสคอด
อร่อยไหมคะท่านลอง
หรืออยู่ตลาด
ถูกต้อง
แมนบอ ปลาแดกนี้หมักมานานหรือยัง
โอ้ยตั้งแต่เดจังกึมนะครับ
เดี๋ยวกุมารีจะลองชิมมาก
ค่ะ
นี่คณะกรรมการ
นะคะ
ค่ะ
ครับกำลังเดินชม
แล้วก็ขออนุญาตนะคะ
ขออนุญาตครับอาจารย์นะครับ
ช่อผักขนมช่อผักกา
แนะนำคณะกรรมการนะคะ
ครับผม
กรอง
ท่านแรกนะคะนางสิริพรหงทองนะคะท้องถิ่นอำเภอสว่างแดนดินนะคะ
แนะนำไป ครับขอเสี ยงปรบมือครับ
ผู้ให้คะแนนนะคะการส่งเสริมสุขภาพตำบลพันนา
พอดีนะคะไม่หวานมากใช่ไหมคะ
ขอเสียงปรบมือครับ
นะคะ ท่านต่อมานะคะท่านสุริยาวุฒินะคะอย่างสวยนะคะนักวิชาการสาธารณสุขชำนาญการ
อร่อย ไม่หวานมาก อร่อยมากเลยค่ะ มาที่บูธเนี่ยบ้านหนองหอยคันนะคันปลาเข็งไผ่ยาว
ท่านสุดท้ายนะคะท่านบุญชื่นศรีเพชรนะคะเป็นครูโรงเรียนทรายมูลนะคะหนอง
พอดี
ครับผม
กรุงทรายศรีพิทยา
เลยนะครับ
ถ้าใครสนใจนี่นะคะส่วนผสมมีแป้งเค้กกะทิน้ำตาลทรายน้ำเปล่าสีผสมอาหารและกลิ่นมะลิตาม
อย่างท่านท้องถิ่น เมื่อคืนนี้สวยมาก หรือคุณหมอเอนะคะ
ใช่ใช่
ชอบ
ที่ขึ้นเดินแบบมาอย่างสวยงามนะคะ
ใช่ แปรงฟั นเรียบร้อยก็ต้องมีกับข้าวกินคือมากินมื้อนี้
ยันยัน ยันอย่า
เฉพาะ
please taste please taste
แต่ละบ้านนะคะให้พร้อมนะคะ
ครับผม
เตรียมไว้เลยนะคะ
ส่วนทาง แขกผู้มีเกียรตินะครับ
It's like oh banana
หรือหัวหน้าส่วนก็ยังเยี่ยม
banana
ชม
banana with
ผลิตภัณฑ์ของโรงเรียน
chocolate.
แล้วก็
Yeah.
ใช่
กลุ่มสตรี
How was it?
แล้วก็ น่ารักมาก
How is it?
มีการอุดหนุน
ครับอุดหนุนด้วย
Good. It's good.
น้องๆนะคะ
<laughs>
ถือว่าเป็นอะไรที่
Oh
ทำให้เด็กมีความสุข
okay.
ใช
ในการสร้าง่สรรค์งาน
เป็นทุนการศึกษาเด็กนะคะ
Sweet. Sweet.
น้องหนิงเราลืมแนะนำอะไรหรือยัง
Sweet. Oh, sweet with chocolate.
บางอย่างก็คือเต็นท์อีกเต็นท์ หนึ่ง
อ๋อเป็นผ้าย้อมคามขาดไม่ได้เป็นกิจกรรมหนึ่งนะคะ
Oh, good. อ๋อโอเคไปเรื่อยๆโอเค
ของการจัดงานในวันนี้ก็คือผ้าย้อมคามของตำบลพนานะคะ
Banana with chocolate. อ๋อ
ใช่
นำโดยแม่กา
แม่กาแก้วกิ่งแม่
อ๋อ
ใช่แม่แดง
แดง
เป็นลักษณะไอศครีมเหรอ
นะคะ
โอ้ปีนี้ Amazing มากเลย
คะอาจารย์
มันจะเป็นเคลือบช็อกโกแลตครับ
มี ฝรั่งมาด้วย
อ๋อเป็นเคลือบช็อกโกแลต
ได้ข่าวว่าเป็นชาว
กล้วย
กล้วย
Welcome to
เบลเยียม
กล้วยเคลือบช็อกโกแลต
Thailand นะคะ Festival ใช่ไหมปราสาท
อบน้ำผึ้งแล้ว
Festival
ขอม
ก็เคลือบ
เราต้อง
Festival
อ๋อ
ไปแซวฝรั่งเพราะว่าให้ฝรั่งแล้วส้มปากอยาก
อบน้ำผึ้ง อ๋อ
จะไปแข่งขันระดับ
เว้าเด้
เรา speak เป็นบอ
ชาติที่จังหวัดร้อยเอ็ดวันที่
เป็นแล้วไอ้
อ๋อ
31
บอเป็นเด้อ
โอเคค่ะ
ไอได้ ได้คำใดแน่
Yes no okay แล้วไอ้
โอ้เยี่ยมเยี่ยม
สองอย่างนี่ละจบข่าว
ได้ไหมคะ
กรรมการก็จะ
เดี๋ยวไป
เดิน
อาจารย์
สัมภาษณ์
ชิมไป
แกะให้หน่อย
ฝรั่งก่อน
เรื่อยๆเอากรรมการ
ช่วยแกะช่วยหน่อยอ๋อนี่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 ซิกอ๋อซิก
ปรึกษากันก่อนเป็น
ใช่ใช่ใช่
นี่
อะไรที่ยากมาก
เพื่อความเป็นกลางต้องปรึกษากันก่อนนะ
แกะให้หน่อยเนี่ยค่ะแกะได้
สิให้คะแนนเอ็นเอียงบ่ได้ได้อายบ่ได้
ก็คือเราสองคนเมื่อกี้เราไปชิมแล้ว
With honey with chocolate.
หมู่
เรารู้ว่าอร่อยแต่เราไม่เอ็นเอียงนะครับ
โอเค Chocolate.
เราไปชิมทุก
Woo, good.
ยังไม่ถึงทุกหมู่
<laughs> Thank you.
ยังไม่ถึงเรากินแค่ 3 หมู่
อันนี้ โอเค
ยังไม่ครบ
แต่ท่านนายก
เค้ก banana cake.
กับท่าน
Yeah, banana pancake.
ว่าที่ร้อยตรีรวยรุ่งชัยบุตรกับ ท่านนายกกิ่งกาชาตินะครับจะชิมทุก
Oh, how was
16 หมู่
16 หมู่
เกิน 5 หมู่นะครับ
วันนี้เกินแน่เลยค่ะ
Pancake, yeah.
อาหารนี้จะเป็นอาหารพื้นบ้านนะครับท่าน ครับ ไม่ได้ครับต้องผ่านรสชาติของท่านกนิธินะครับอาทิ ท่านผู้นี้ชิมทุกอย่างนะครับชิมทุกอย่างทุกประเภท
บอก
ราคาไม่แพงนะคะ
16 หมู่
เพื่อนๆต้องมา
ไม่เป็นไร
ชิม
ฝั่งนู้นด้วยนะคะ
โอ
เดี๋ยวนะ
้
อุดหนุนน้อง
หนูอุดหนุนของคาวค่ะ
โอเคเลยนะครับ
เดี๋ยวหนูอุดหนุนของคาวนะนี่อุดหนุนนะคะ
วันนี้รับรองว่าอาหารเราปลอดภัย
นี่เด็กๆนักเรียน
เพราะว่ามีสาธารณสุขอำเภอ
นี่นะมีให้ชิมด้วยมะขามแช่
ตรวจสอบ
ตรวจสอบแล้ว
อิ่ม
ใช
นะครับ
่
ครับ กนิธินะครับ
พี่ปั้นพี่ปั้น พาเพื่อนมาชิมมะขาม
โดยเฉพาะท่านเทิดศักดิ์จุลนีครับสาธารณสุขอำเภอสว่างแดนดินนำทีมมาเพื่อตรวจสอบว่าอาหารเรานี่
อ่ะโชว์โชว์ถือให้เพื่อนถือให้เพื่อนค่ะ
ใช้อูมามิเกินหรือเปล่าได้ไหม
Tamarind with soaking
กรรมการเริ่ม
กรรมการ
sugar.
แล้วนะครับตอนนี้
เริ่มแล้วนะคะ
Yeah, tamarind, yeah.
หมู่ไหนที่ยังไม่ถึงก็เตรียมให้เรียบร้อยนะคะ
เราพิธีกรก็เดินตามนะ
ใช่ค่ะ
ตามไปเบิ้งว่ากรรมการกินคำไหนแน่
Little sweet and sour.
เป็นซิมอย่างแน่
ตอนนี้กรรมการอยู่บ้านพันนานะคะ ส่วนบ้านอื่นๆก็ ใจ
Don't eat
เตรียมไว้
เต้น
seed. Don't eat seed.
ตื่นเต้นบ้านอื่นก็รอเมื่อ
ตื่นเต้นแล้ว
ไหร่สิมาหอดเนาะ
Don't eat seed.
เอาเสียงเพลงเดี๋ยวเสียงเพลง
แมน เสียงเพลงค่ะ
น้องเสียงเพลงหน่อย
ขอเสียงให้เพิ่นได้ย้อนใส่แหน่
Don't eat
เห็นว่า
น้อง
seed.
กระได
Don't eat.
เอ้ยมาจากสิ่งเนี้ยอยู่ในจีรีอยู่
แมนจังซี่
พิธีกรก็อยากฟ้อนแล
มันจะกินแซ่บ้เนาะ
ว
เอาละ
ฟ้อนไปได้นะคะ
เข้าทางเราสองคนได้แล้วเนี่ย
ใช่เข้าทางเข้าระบาดเนี่ย
เจอเออ
อันที่ผ่านมามิตรโควิดเขาก็ได้ประเดฟอน
แมน
อีก more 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 please
อ่ะหมู่ไหนที่ยังไม่ถึงนะคะก็เตรียมไว้เลยนะคะ
with peanut
แล้วก็ยิ้มสวยๆ
Flavor with peanut.
ไม่ทราบว่าจะมีแกงที่รักหรือเปล่าเพราะท่านนายอำเภอชอบแกงที่รัก
แกงอะไรคะ แกงอะไร
แกงจุ่มหอย
โอ
หอยจุ่มแกงที่รัก
้ มีบออ้ายมีบอ
Yeah.
คำนี้ต้องขยายนะครับนาย ขยาย แต่ต้องสัมภาษณ์ท่านนายอำเภอว่ารสชาติเป็นไง
พี่หมวยครบ16หมู่แล้วค่อยสัมภาษณ์นายดีไหม
ครับนายครับรสชาติเป็นไงบ้างครับ แซ่บอีหลี
อ๋อนายบอกว่าแซ่บอีหลีนะคะ
แค่นี้ก็ถือว่ามีคุณภาพแล้วแซ่บอีหลีนะครับ คุณนายครับรสชาติเป็นไงบ้างครับอาหารวันนี้
ปั้น try
ค่ะ
ให้เพื่อน
ขอทิชชู่หน่อยนะคะ
วัตถุดิบสดมากๆก็คือเราไม่ต้องอธิบายอย่างอื่นแล้ว
มีไหมมีไหมเป็นไง
โอ้ย
เอาซ่อมให้เพื่อนหน่อยค่ะ
เนี่ยเห็นไหม
ส้มจิ้มส้มจิ้ม
ต้นมะระกินแล้วปึ้งปังนะครับปึ้งปังนะครับ ปลาช่อนนี้มาจากปลาช่อนที่เราคัดสรรอย่างดีนะครับ
ไอ้เพิ่นไปหามาจากบ่อเนี่ยนะ
นี่หนิงมาดูสิตัวใหญ่
ป้าด
ใหญ่
งามเนาะป่าแม่
ปลางามปลาช่อนงาม
อันนี้บ้านทอนนะคะ
อิ่มตรงนี้แหละข้าวเที่ยงไม่ต้องกิน
Yeah.
ผมว่าแล้วว่านายจะไม่ทานข้าวแต่เช้ามา
ขอประชาสัมพันธ์นะคะใครที่ทำกุญแจรถฟอร์ดหายนะคะ
เพื่อการนี้โดยเฉพาะ ไอ้ขอทิชชู่ให้นายด้วย แม่ปลาซ่อนเด้
เป็นเพียง
ผู้ใดเห็นกุญแจรถเสีย
อหมูซีนี่
โอเค so good.
ฟาวเมาเด้อกลับบ้านบ่ได้เด้อพี่น้องเอ้ย
บ่ได้เอ็นเอียงเด้อแค่แนะนำมันซื้อดอก
โอเค Thank
ครับ
ค่ะ
you.
ปลาช่อน ได้ครับนายตาจางให้นายเลยครับ
แต่
เล็กๆไม่ใหญ่ๆชอบนะครับ
Welcome, welcome.
เดี๋ยว
ภาพจากการ
Try please.
ต้องมาดู
โอเค คนละถ้วยคนละชุดเลยค่ะ
หมู่นี้ก่อนนะครับ
คนละถ้วยสามคน
กับไอ้พิธีกรกับหิวขึ้นกันนะ ชิมก่อน
เห็นนั่นกรรมการทั้งกินก็อยาก
แมน
พี่หมวยรู้ไหมว่า แดงคืออะไร
นี่ต้องเป็น น้ำพริกหรือเปล่าเนี่ยน้ำพริก
เอาวิธีการกินให้เพื่อนชิมมาไหนก่อน อ่ะ first sticky rice อ่ะโอเค sticky rice
ครับเชิญชิมได้นะครับ
<laughs> โอเคจกข้าวเหนียวก่อนเลย
ที่สายป่านเต็มที่นะพี่เด้ อ
sticky rice
เอาให้แล้วแน่ลงมานี่
โอเค sticky rice
ปอดอื่นเลย ครับผม นี่ครับนายส้มผักอร่อยนะครับ
โอเคมีที่หยิบไหม หยิบ
โอ้เห็ดฟาง เห็ดฟางเป็นเห็ดฟางที่
ไม่มีแนวคีบเหรอคะ
กรมพัฒนาเราได้
โอเค
ผลิตขึ้นมาเองครับนายครับ
Yeah, one and fish, fish.
ดูสิเรา
Oh no, And a pork, right? อ่ะ sweet pork. โอเค sweet pork and egg and
เพาะขายตลอดปี
egg and <laughs> ไข่มดแดง egg and egg and yeah, you can try, it's very good. Egg and yeah.
ยังเหลืออีกหลายหมู่นะคะท่านท้องถิ่นค่ะ
ตอนนี้ท่านนายอำเภอมาถึงหมู่5ครับครบ5หมู่ได้วันนี้หมู่ที่5แล้ว
ตอนนี้กรรมการอยู่ที่หมู่2บ้านโมนะคะ
หมู่ 5 มาครบ5 หมู่แต่เกิน5หมู่มานอนวันนี้เกิน5หมู่นะครับเพราะมี16หมู่ครับวันนี้
ใช่ใช่
ก็เลยมาแจ้งกรรมการไว้
ของแซ่บต้องให้นายเด้
เยอะๆ ไว้ในเด้ออีกหลายหมู่ค่ะอีกหลายหมู่
พวกตับไตไส้พุงนี่เด้อ แซ่บทุกหมู่เลย
ยังเหลืออีกหลายหมู่นะคะ
แต่พี่รู้สึกว่ากรรมการดิหนักใจนะ
ขออีกชุดหนึ่งให้เพื่อนค่ะ
ใช่ตอนนี้อยู่แค่หมู่2 กรรมการก็บอกคือมาแสบแค่เนาะแต่ละหมู่นี่
จานจาน จาน
เอาป้อนก็ได้นะคะ อันเฮายืนอยู่นั่น
อาหารเรามีหลักจะมีอาหารที่เป็นอาหารเคียงก็คือเคียงอยู่
Yours.
ว่าจะนำเสนออะไรนะครับผม
อ่ะพี่
ต้องแนะนำหมู่หกนะครับหมู่
ยันยัน
หกก็มีอาหารที่ค่อนข้างหลากหลายนะครับ พัฒนาของท่านผู้ใหญ่รักนะครับ ส่วนหมู่สี่เป็นของหมู่ห้าเป็นของท่านผู้ใหญ่รุดนะครับผู้ใหญ่รุดนะครับ นำทีม ของกลุ่มสตรี ปอครับชิมยังครับปอ ปีหน้าจัดใหม่ครับปอแบบนี้ แต่ครับปีหน้าจัดใหญ่กว่านี้ครับ เอาตอนนี้ละ
เอาคือมีแต่ผู้ยืนอยู่ซื่อๆเนาะบาท
คือพอฟ้อนพอฟ้อนแน่ฟ้อนแน่ฟ้อนน้ำเสนอฟ้อนตัว โอเคครับโอเค
นะคะ
มีแต่คนงามๆเนาะคาตนาเนาะ ทุกบ้านกาส้มอย่าลืมไส้นะครับใครถ้าไส้หายถือว่าขาดคุณสมบัติของงานนะครับผม
สำหรับบ้านคำตนานะคะ
ไม่ครบองค์ประกอบ
นำทีมโดยท่านผู้ใหญ่
ท่านผู้ใหญ่ไวทินนะครับปริชินนะครับโอ้ได้ชื่อเล่นนะ
จะซื้อเล่น
แล้วก็กลุ่มนักเรียนนะครับกลุ่มนักเรียนผู้สูงอายุนะครับผม
เอาพากันยืนอยู่ซื่อๆนักเรียนน่ะ
ค่ะโอ้มีขนม
เดี๋ยว อย่างนี้เข้ามาสำรวจไส้ว่าไส้เหลือบอ
เดี๋ยวเราขอชิมอันนี้
ถ้าไส้เหลือถือว่าโอเค
โอ้ยโทษ ขออนุญาตหยับ
กินแล้วสิหนาวนะใส่
โอ้บอก
เนาะ
อันนี้จากบ้านห่อน
เอาท่านนายอำเภอยังอยู่หมู่6อยู่ครับ
จากบ้านห่อนเนาะ
อยู่หมู่6 อยู่
ค่ะ มันงิ้ว
ม.6 นี้ค่อนข้างจะนานหน่อยเพราะว่าอาหารเยอะ
แม่สวัสดีค่ะโอ้ปลาช่อนยักษ์ สวัสดีค่ะ ปลาช่อนยักษ์ โอ้เห็ด
เอ้ยเจ้าเอาเบอร์ฝากพี่น้องเด้อกับข่าวเด้อ เอาไปบอก
โอ้ปลาช่อนยักษ์สวัสดีค่ะบ้านแย้บ้านแย้
ใส่มาเพื่อสุภาพเยอะอาหารนะครับ
โอ้ปลาช่อนยักษ์นะคะ แล้วก็แจ่วบองต่าง
ถือว่าคุณตัดสิทธิ์ในการประกวด
ๆนี่นะทีมงานคุณภาพ
เป็นปลาพิการตกตายได้นะครับ
ต้มไก่ ข้าวจี่
ไส้มันเหี้ย
วันนี้
ขาดแคลนไม่ใช่ปัญหา หากมีปัญญา